สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการสกสค เสนอรายการ สามร้อยหกสิบ องศากับการดูแลชีวิตครู ทุจริต คดโกง ฉ้อฉล ขจัดทุกข้อกล่าวหา ความจริงอีกด้านที่ไม่ควรมองข้าม
คือคดีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับเมื่อ ห้า ปีที่แล้วก็คือตั้งแต่ปี ห้าสิบ สี่สิบเก้า ต่อ ห้าสิบ คือจากที่ ดี เอส ไอ ได้ออกมาได้ออกมาในตามภาพข่าวนะฮะว่าเราเองเนี่ยไม่ได้มีขบวนการ ในด้านของการจัดซื้อจัดจ้างหรือมีการหัวประมูลนะครับก็ขอยืนยันว่าอย่างเช่นนะครับการตีเส้นเนี่ยนะครับ เราก็มีบริษัทนะครับเข้ามาร่วมประมูลสามเจ้านะครับแล้วก็ได้ราคาที่เราก็เลือกเจ้าที่ต่ำสุดทุกอย่างก็ เป็นไปตามขบวนการจัดจ้างขององค์การค้าทั้งหมดเลยครับซึ่งเรื่องต่างๆนะครับก็มีกรรมาธิการก็เคยเรียกนะครับในส่วนของคดีนี้ในกระทรวงเองก็เคยมีการสอบนะฮะปปช.ทุกอย่างผมเข้าใจว่าเรื่องนี้มันน่าจะต้องจบไปแล้วนะครับ
ตกเป็นจำเลยของสังคม พร้อมพิสูจน์ตนด้วยความจริง
คือแน่นอนครับผลกระทบของการแถลงข่าวเนี่ยนะฮะ มันก็ต้องมีผลเสียต่อตัวองค์กรนะครับทางลูกค้าเองตอนนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็เริ่มจะหวั่นไหวก็ชักไม่มั่นใจว่าเอ๊ะจะทำไปแล้วจะเกิดปัญหาต่อหน่วยงานเขาหรือเปล่าเราเองแน่นอนครับเราก็ต้องชี้แจงไปตามขบวนการที่ถูกต้องต้องยอมรับในเรื่องของการถูกตรวจสอบ นะฮะในเมื่อถ้าเกิดมันมีตรงนั้นขึ้นมาเราก็ยินดีจะให้ตรวจสอบครับผม
มองอย่างเป็นธรรม ถกเถียงกันด้วยเหตุผล
การที่กรมสอบสวนคดีพิเศษแถลงข่าวครั้งนี้เนี่ย เมื่อดูตามข้อเท็จจริงแล้ว ฟังพยานหลักฐานเอกสารจากฝ่ายผู้ร้องฝ่ายเดียว ไม่เปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาได้ชี้แจง แสดงพยานหลักฐานหักล้างข้อกล่าวหาเลยครับ ซึ่งซึ่งผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะเป็นธรรมนักสำหรับผู้ที่ถูกกล่าวหา เรื่องอย่างนี้นี่เมื่อแถลงข่าวไปแล้วนะฮะแล้วก็บอกว่าได้ส่งไปให้ปปช.แล้วนี่ท่านก็แถลงข่าวแต่เพียงว่ามีมูลสาธารสาธารณชนรับทราบไปแล้ว มันมันเสียหายหมดแล้วฮะ อย่างไรก็ตาม เมื่อทางกรมสอบสวนคดีพิเศษแจ้งว่าได้ส่งไปให้ คณะกรรมการปปช.แล้ว รอฟังคณะกรรมการปปช.ว่าท่านจะเห็นพ้องด้วยหรือไม่หรือจะดำเนินการอย่างไรนะครับผมคิดว่า โดยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายแล้วนะฮะประกอบกับ พยานหลักฐานเท่าที่มีอยู่นี่เชื่อว่า น่าจะหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาได้
สำนักงานคณะกรรมการ สกสค ชีวิตครูเราดูแล